<laughs> ดูหน้าครับ หวานไม่หวาน โคตรหวานเลย
ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ขวัญมีแนวกินแซ่บๆนะคะ มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตอนนี้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนนี้พ่อโจกำลังสอยเลยนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้นอายุมากกว่าร้อยปีแล้วนะคะ ลงมาแล้ว นี่นะคะ แซ่บ
ของเปรี้ยว ของเปรี้ยว
นี่นะคะ
<laughs> ไม้หักครับ อุ้ย จิ้มมือยังหัก
นี่นะคะ โอ้โห
ตอนนี้ตะกร้อ ไม้หักไปแล้วครับ
ลูกนะคะ ดูนี่ค่ะ ลูกใหญ่นะคะ นี่ไม่เล็กนะ
พอแล้วครับ พอแล้วมั้ง พอยัง
คน คนมีกี่ยอดอยู่ระวังยอดจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไม้ไหม
แล้วคนมีเป็นร้อยวะ
โอ้
เอา แต่เราต้องซ่อมไม้ก่อน
เดี๋ยว <laughs> ไม้หัก ต้นนี้มันสูงมากนะคะนี่ นี่นะคะ มะปราง อือหือ ดูนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ จัมโบ้ จัมโบ้เลยนะคะนี่ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ขวัญจะมากินให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยว ไม้หักนะคะ
ทำการซ่อม
กำลังทำการซ่อมนะคะ อันนี้ก็สอยยังไม่พอนะคะ
เอาอีกเอาอ
ร้อยเรียบร้อยี
ก
โอเค
เอาอีก เอาอีก
ในหนามบอกว่ามีคนมาเป็นร้อย
ไม่ได้ซักนะ
ตีเฉลี่ยคนแก่นกับปอนแล้วเนี่ย กินวันนี้ผูกยังว่าลืมรสชาติจ้ะ รับประกันความเปรี้ยว
เปรี้ยวแบบว่าสั่นอ่ะ
เออ เม็ดสั่นอะ <laughs>
ก็ เตรียม
นะ
ตาลตาลอยู่ไหนเนี่ย
น้ำพริก ทำน้ำพริกปลาหวาน
ฮะ เอาชูรส พอแล้วเนาะ พอไหม
น้ำตาลไม่ไหนเนี่ย
น้ำตาลอยู่ในถุงก็หลูกที่น้องติ้วที่กูไปเกาะหาหาเห็นไหม
นี่เป็นน้ำพริก
นี่เกลือ
น้ำพริกตาแดงอ่ะ
แคบกระเด้ง
น้ำพริกตาแดงนะครับ
บ่มีแล้วนะหนาเลยเนี่ย
ตาแดงแดง นี่ค่ะกำลังมัดไว้นี่นะเจ้า
แค่น้ำพริกตาแดงนี่ก็หอมแล้ว ใส่น้ำปลาร้าซะหน่อย น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลาร้าต้มสุก
พอ
ใส่น้ำตาล
ก็ไม่มีแล้วน้ำตาล
น้ำตาล มีน้ำตาลใส่แดงใส่ขาวก็ใส่เข้าไป
ก็ขยำขยำนะคะ
น้ำพริกตาแดงนี่มันมีความหอมอยู่แล้วนะ
มีปลาร้าอยู่ในตัวแล้ว
มีปลาร้า
ใส่
เอาน้ำอุ่นใส่หน่อยนะ
ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปยิ่งหอม
อืมน้ำอุ่นก็ได้
อ่ะขยำ
มันเค็ม
น้ำอุ่น
คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
บี้นะคะบี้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 ให้มันละลาย
รอต่อยปากโอ้ยวะก็ได้เดี๋ยวเอาจอน
สูตรนี้รับรอง
อร่อยเวอร์
ลำแต่แต่
ฟินค่ะน้ำพริกตาแดงอ่ะ
ใครยังไม่เคยกินน้ำพริกตาแดงก็ไปหาซื้อมากินนะครับ
อ๋อ น้ำต้มสุกหน่อย
อืม
น้ำพอยัง
พอละมากล้ำ มากล้ำเดี๋ยวมันไม่นัว ตอนนี้เราก็ให้มัน
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว โอเคละ หวานเค็มนัว ใส่ได้เลยนะคะ
น้ำปลาอยู่พอไหม
กุ้งแห้งไหม
พอแล้ว
พอแล้วนะ
มีกุ้งแห้งไหมครับ
เออมีกุ้งแห้งอร่อยหน่อย
อืม
ไม่มี
มันมีกุ้งเนี่ยกุ้งส้มตำเนี่ยได้ป่ะ
กุ้งฝอยๆน่ะ
นั่นนะครับกุ้ง
ปล่อย ขาวๆนั่นนะ
เออเออได้ได้ได้
ครับครับ
เดี๋ยวๆอยู่ในตู้เย็น
นี่เราก็เตรียม น้ำพริก เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัตถุดิบเราก็มี มะปราง มะปรางเปรี้ยว ครับพี่ปั่นก็ จะกินให้ดูนะ ต้องผ่าไว้
ว้าว
สะใจ
เม็ดใหญ่สะใจเลยนะคะนี่ เม็ดมะผาง สีสวย
มันมีเรื่องเล่าว่าไงนะแม่ขวัญอันเนี้ย
กินกันแล้วก็อย่าเอาของหยาบขว้างกันนะคะ
เรื่องเล่าตอนสมัยสมัยไหนสมัยเรียนใช่ไหม ที่แม่ขวัญเล่าให้ฟังอ่ะ ว่าอะไรนะ
อะไร
ตอนเป็นนักเรียนนะนะ
อ๋อ
เธอ เธออย่าเอาของหยาบมาขว้าง
ครูขาครูขาเพื่อนหนูมันเอาของหยาบขว้างหนูค่ะ
โอ้ ย โอ้ยจิกแม่วะ
อะ
ปากไว้ได้ไววะเหรอ
อ่ะ นี่นะ
เร็วเร็ว
คุณคิงลุก
เร็วเร็ว
ปิดขีบของตันเหรอ
อยู่ได้ไปตัดขวางอยู่เนี่ย
เออตักวางเลยอ๋อตาย ยิกกูตาย ยิกกู หนาวก็บอก
โอ้ย
สะใจเลยไหมคะ ว้าวเลยเหรอ
ดูหน้านะ
อย่าร้อง
ขนลุกครับขนลุกครับ
อย่าร้องอะไร
ขนลุกแหละ โคตรหวานเลย สั่นเลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าบะผางกำปอมันกับเจ้า
ปางจมจ้ะ
บะผางกำปอกำเดียวปอ
กำเดียวปอ อืม
มันมันฉ่ำนะแต่อือหือ
เพิ่งมากินมะพร้าวมาเจ๊เพิ่งให้
เออจันหาเออจันหาเออจันหา
ให้ ให้
แม่ขวัญจะ
ย่านจะเนาะ
กินมั่งนะ
สะใจไหมน้อง
อืม
พ่อกับความหวานพ่อน่ะ อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อร่อย โอ้เอาเอามีมาใส่มันงาม
อร่อยนะคะไม่ก็ อืม นี่ค่ะ
ใครมากี่เข้านี่นะ
อืมที่มาจากนั้นรับ หวาน
หน้านิ่งมาก
อืมรู้ป่ะ
เข้า
อร่อยค่ะ พี่กะเหมาะขนาด
ลองดิ
อีกะอีกะอีกะ อีกะออกขนาด